สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบ
ต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ ทุกครั้งไม่เคยจะพูดพร้อมกันเลยจริงๆนะคะ
อ่ะพูดพูดพร้อมก็ไม่ตลกดิ
เอามาเอาใหม่ พบกับรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
แปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
วันนี้พามาที่นี่เลยนะคะ เป็นแบบบรรยากาศงานวัดคุณผู้ชม
ไหน
อะไรไหน
ไหนวัด
บรรยากาศงานวัดแนนพูดได้ยังคะว่าพามาที่วัด ไม่ได้พูดสักคำบอกว่าพามาที่บรรยากาศงานวัดคุณผู้ชม แปลกยังไง ก็ไม่แปลกนะจริงๆแล้ว คนไทยก็อยู่กับเรื่องราวของงานเทศกาลแบบนี้มาตั้งยาวนานแล้วเนอะ
อะ อะไรอะไรก็วัด
ใช่ แต่ที่แปลกแล้วก็ใหม่เนี่ยเพราะว่าที่นี่คือศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ใช่ค่ะ
การจัดงานวัดแบบสมัยก่อนนี่คือต้องจัดที่วัดเท่านั้น แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ เพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยที่เขารับจัดงานเขารับจัดทุกสถานที่ไม่ว่าคุณจะไปจัดในร่มเออจัด outdoor แบบนี้หรือจะไปจัดที่บ้าน
จัดที่บ้านแต่ให้เป็นงานวัด
ได้ หรือจัดที่วัดจริงๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมบรรยากาศค่ะ แล้วก็จะพาไปพบกับเจ้าของไอเดียนี้ด้วยนะคะเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเขาได้ด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากจะทำธุรกิจนี้บ้างเนี่ย ก็ต้องปรึกษาเขาเนอะว่าจะทำยังไงกันดี
อยากจัดวันเกิดเป็นธีมงานวัดอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรแบบนี้ไง
อ๋อ
เดี๋ยวปรึกษาเขาดูแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันแบบตื่นตาตื่นใจอ่ะ น่าเล่นอ่ะ
ไม่ใช่อยากจะไปเล่นแล้ว
อยากจะไปเล่นแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวนั้นพาไปเล่นก่อนนะคะ แล้วก็พบกับคุณอ้นหลังจากที่พวกเราเออขออนุญาตไปไปเล่นกันละกันนะคะ เฮ้ย
จะเล่น จะเล่น
อ่ะ
จะเล่นเล่น
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเล่นจำได้
อ๋อ
แขกรับเชิญเราใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ใช่
โอ้ย
ค่ะสวัสดี
อ่า
สวัสดี
ค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
พี่อ๊อฟรับจ็อบเป็นพนักงานด้วยเหรอคะ
ชั่วคราวชั่วคราวค่ะน้องเบรก
น้องน้องเบรกนะ
อ๋อ
ค่ะ
เอ้ยนี่ไงก็คือได้พี่วังก่อนคือแนนเนี่ยมาเจอกับอย่าเพิ่งเล่น แนนมาเจอกับพี่อ้อเนี่ยคือเจอทางอินเทอร์เน็ต แนนพยายามหาแบบว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับงานวัด
งานวัดอืม
ซึ่งเจอแล้วนี่ไงธุรกิจที่เกี่ยวกับงานวัด แต่ว่าความแปลกใหม่น่าสนใจคือว่าตั้งแต่เว็บไซต์ของพี่อ้อเนี่ย
แต่
ค่ะ
คือเป็นเว็บไซต์ที่เขียนว่า ดับเบิลยู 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 ดอท งานวัด
อืม
ใช่ .com เลย
ดอท คอม search Google เจอคำว่างานวัดก็เจอเลย
เก๋ไก่นะคะ เว็บสวยด้วยอืม
ใช่ค่ะอันดับหนึ่ง
เว็บเกิดมาก อย่างของพวกนี้ อะไรยังไงนี่
ใช่ก็คือ
พี่เป็นเจ้าของสินค้าต่างๆทั้งหมด
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเรา
แปลว่าต้องมีสต็อกสต็อกใหญ่มากๆ
ก็มีโกดังอยู่สองสามที่อะค่ะ
โกดังที่ไว้เก็บพ็อปทุกอย่างพวกนี้เหรอคะ
ค่ะเก็บใช่ใช่
แต่นก็ยังไม่เข้าใจอะยังไงคือการเริ่มต้นคือเริ่มจากรุ่นของพี่เองอยู่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าอยากทำธุรกิจนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อ คือของอ้อจริงๆเลยเป็น generation ที่สามเป็นงานวัดที่
เป็น original งานวัด
อ่าเป็นอ่าเป็นแบบเขาเรียกว่าดัดแปลง
อ๋อ
อืม
apply ให้มันรับอีเวนต์ได้
อ๋อ
อ่าดูจากแบบลักษณะอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่งหน้าทาปากใหม่ทุกอย่างคือว่าดูดีกว่าที่ไปเจอทั่วๆไปในงานวัดเพื่อ
เฮ้ยดูดีมาก
รองรับอีเวนต์โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะขอบคุณเจ้าของงานนี้ก่อนดีกว่าเจ้าของงานวันนี้คือใครคะ
ใช่ บริษัทจรัญธุรกิจเชียงใหม่นะคะต้องขอขอบคุณมากที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำรายการเพราะจริงๆวันนี้เป็นงานของสายการบิน
อ่า อ่าฮะ
อ่าให้บริษัทจรัญธุรกิจเชียงใหม่เนี่ยเป็นเป็นผู้จัดอ่าเป็นแม่งานนะคะแล้วก็ก็ support เป็นสปอนเซอร์อะไรพวกบูธอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนจ่ายตังค์ว่างั้น
อ่าฮะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณทั้งสายการบินต่างๆทุกๆสายเลยวันนี้ยี่สิบกว่าสายการบินนะคะ
อ่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ โอเคเล่นฟรีหรือเปล่าวันนี้
ค่ะ อ่าวันนี้ฟรีค่ะฟรีมีของแจกด้วย
ฟรีนะคะงั้น
มีของแจกด้วย
มีมากมายหลายอย่าง
โอเค เดี๋ยวพี่อ้อพอน้องเลิกเบรกเมื่อไหร่พี่อ้อมีเวลาว่างเนี่ยมาพาแนนเดินต่อหน่อย
ได้จ้ะยินดีจ้ะ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต
เชิญเลย
ขอเล่นหน่อย
เล่นก่อน
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วน้องน่ารักด้วยดิ
แรงๆนะคะแรงๆ
เออ
ทำไม่ลงหรอกทำไม่ลง
เฮ้ยเดี๋ยวขอก่อน
เอาเอาเอาเลย
แรงๆ
เออคุณบิวทำไมมาเดินเก็บลูกแบบนั้นล่ะครับโดนคุณแนนใช้อีกละสิท่า น่าสงสารจริงๆดูคุณแนนสิครับเธอเล่นไม่สนอะไรทั้งนั้นปาอย่างเดียวเลยมีความสุขจริงๆนะครับคุณแนน
เฮ้ยโดนจับผ้าแล้ว สนุกมากนี่แค่แบบ
ใครสนุก
อันละก็สนุกทั้งคู่
เขาเหนื่อยเขาเก็บไปตั้งกี่
ดูเหงื่อดิ พี่ไม่ใช่จริงๆจะไม่ได้อยากให้พี่เก็บเลยแต่เข้าใจไหมว่าจะใช้แขกเก็บมันก็ไม่ใช่ feel ใช่ปะล่ะ
แล้วนายไม่สงสารพี่ไม่อยากเล่นบ้างหรอ
ไม่ใช่ไม่สงสารพี่นึกออกไหมว่าถ้าพี่ไม่เก็บแล้วใครจะเก็บแล้วนายเป็นน้องพี่ต้องให้ต้องแบบว่า
น้องอะไรตัวตัวด้วย
นี่มันเกี่ยวกับการกินตอนเด็ก
แม่คุณแนนใช้เหตุผลนี้เป็นข้ออ้างตลอดเลยนะครับ
มีอีกมีอีกหลายเกมค่ะเดี๋ยวพี่พาไปเดินทัวร์
เออไม่ไหวจริง เออเห็นไหม
รับรองไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวมีอีกหลายเกม
เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอด
ระดับสิบ
อ่ะเชิญค่ะ
เอางี้ดีกว่าเรามาแข่งกัน
เอาปะล่ะ
ใครถ้าใครแพ้ ต้อง ถ้าใครแพ้ต้อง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 
เล่นกันตามสไตล์ตรงเนี้ย
ว้าย
ได้
อ่า
แล้วอ่ะ
กำนางเต้นไงน้อง อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่จริงอ่ะ
ดีใจอ่ะ
เขาไม่เคยแพ้เกมพี่บิวเลยนะเว้ย
หัดซะบ้างหัดเป็นผู้แพ้ซะบ้างนะ
อ่ะตรงนี้เลยค่ะโล่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นตอนจบรายการเพราะว่าเดี๋ยวแสงจะหมดเพราะว่าใช่ไหมล่ะถ้าแสงหมดเนี่ยงานมันก็เดินต่อไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
บอกกับ
โอเคอ่ะ
ใช่ปะล่ะ
คุณผู้ชมแล้วนะถ้าโกงนะ
งั้นมามามาตู้นี้เลยค่ะ
เหนื่อยปะล่ะ
เหนื่อย เหนื่อยดิ
เหนื่อยเพราะอะไรล่ะคะคุณน้อง
เหนื่อยเถียงกับเธอแหละ
แขกรำคาญไปเลย
แขกหนีไปเลยแขกหนีไปกินข้าวก่อนนะคะ ขออนุญาตได้ไหม
นี่
ขอเล่นเกมแก้ตัวให้โอกาสคนหรือเปล่า
ให้โอกาสแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันของพี่บ้างได้ป่ะแนนคือแบบว่า
ไม่เคยแพ้คุณผู้ชมไม่เคยแพ้พี่บิวสักเทปแพ้เทปแรกหงุดหงิด
ก็ยอมบ้างสิโห
หงุดหงิดมาก ไปเลย
นี่ นี่นี่นี่
ไปนี่ไปนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เล่นไม่เป็นอ่ะไม่ไม่เคยเล่น
แล้ว หลาอยากให้เอาภาพลงมาแฉลปะล่ะ
เขา เขาแฉลเอามาแฉลไหมล่ะ
ของ
คุณบิวครับเขาเรียกว่าแฉ ไม่ใช่แฉะแหลครับ
ว้าย
ไม่ใช่ของแนนอ่ะ
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอเซียมซี
พอแล้ว
อะไรเขาอินเสิร์ตกันอยู่
แม่ โห
ฝีมือใครรู้ใช่ไหมคะจากการยิง
ก็อะไรโหดโหด
อันนี้ของแนนอันนี้ของพี่บิวอันนี้ของแนนอันนี้ของพี่บิว
พอแล้ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ก็อะไรโหดๆอย่างเงี้ยเธอถนัดนักแหละ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะฝีมือก็เออเป็นนักยิงปืนทีมชาติได้เหมือนกัน
หรอ
เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะไปเล่นเกมอะไรมาบ้าง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยชนะ
เดี๋ยวพักทานไอติมหลอดก่อนเอาสีแดงแล้วกันนะคะจะได้หวานหวาน
เขาจะโชว์เขาชนะไม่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 
จะชนะ
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
ไม่ฟัง
ที่ที่สัญญาไว้ว่าอะไร
นางนำใจ
ใครสนใจอยากจะมาจ้างพี่บ้างทำยังไงคะจ้างพี่ไปจัดงานบ้าง
ก็ติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ค่ะ
อือหือ
ค่ะ แล้วก็ดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู งานวัด ดอท คอม พิมพ์งานวัดภาษาไทย ดอท คอม ภาษาอังกฤษ
ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย
เจอเลยหรือ search ใน Google ขึ้นอันดับหนึ่ง
วันนี้ก็ขอบคุณพี่แล้วกันนะคะอุ้ยเรากินไม่หยุดเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
มันวางไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ใครสนใจอยากจะ
ะ
ติดต่อพี่เขาไปทำเรื่องงานวัดให้เนี่ย
อืม เข้าไปที่งานวัดดอทคอมอืม
ก็เข้าไปที่งานวัดดอท คอม นะคะส่วนใครอยากจะดูรายการแปลกใหม่ดังทำยังไง
อืม เรา
มี Facebook เรามี
แต่ใน
Facebook
เรามี Facebook แล้วค่ะหน้าแฟนเพจตอนนี้กำลังคึกคักเลยนะแค่คุณผู้ชมเข้าไปใน Facebook นะคะ search แปลกใหม่ใหญ่ดังแค่นี้คุณก็จะเจอ
ภาษาอะไรล่ะภาษาอะไร
ภาษาไทยเราคนไทยง่ายๆชัดเจนภาษาไทยค่ะ
Facebook ภาษาไทยเหรอ Facebook ภาษาไทยเหรอ
ไทยค่ะ
พอเอฟอปันนอเสือเหรอ สวัสดีค่ะ
ตลอดตลอด
โอ้ปวดหัวขอบคุณนะคะ
กำลังใจกำลังใจ
บ๊ายบายค่ะ
오빤 강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.